พลายน้อย บูมมาบูมมา บูบหมดแล้วไหม บูบเดี๋ยวนะผู้ <laughs> พลายน้อยครับรูปหล่อครับโอ้โหวันนี้สง่างามมาก
ก็ว่าอดีตเหนียว เรื่องสายอ่ะ ไม่ยังมาเนี่ย
<laughs>
ยาวเนี่ยผมชอบวิ่งค่อยๆนะ
โอ้โหหล่อมากนะครับวันนี้พาไปอาบน้ำโอ้ฝนตกด้วยนะครับโอ้โหนะครับ กลับแล้วนะครับพ่อควานกลับแล้วพลายน้อยสุดหล่อครับ
หนา
โอ้โห
เออเออเออ เปิดดูจ้า
โอ้โหนะครับ อ้าวควานเขาเท่มากเลยนะฮะ โอ้ประกันเขาไม่รับนะถ้าตกเนี่ย <laughs> โอ้โหครับสุดหล่อมาก นี่กลับบ้านแล้วนะครับทุกคนก็พลายน้อยนะครับ นี่พี่ควานดูดิ ไปแล้วนะครับผมบรรยากาศวันนี้ฮะดีมากเลยนะครับพลายน้อยสุดหล่อ ก็ไปอยู่ที่หลักของเขานะครับ โอเคครับกดไลค์กดแชร์ ติดตามครับ พลายน้อยรูปหล่อนะครับ